สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ มาทำความรู้จักกับอุปกรณ์สำคัญของรถ ซึ่งผู้ใช้รถรุ่นใหม่ๆ อาจไม่คุ้นชื่อด้วยซ้ำครับ นั่นคือบังโคลน อุปกรณ์ที่ใช้ติดด้านหน้าและด้านหลังของล้อรถ เพื่อประโยชน์ในการป้องกันการดีดของเศษกรวดหินทรายดินและโคลน ไม่ให้ไปเลอะเทอะหรือเสียหายแก่รถคันนั้นเอง และไม่กระจายไปเป็นอันตรายแก่รถคันอื่น เพราะหากวิ่งเร็วๆ เศษโคลนและกรวดหินจะกระเด็นออกมาจากล้ออย่างแรง ถ้าโดนรถอื่นก็ตัวถังบุบหรือกระจกแตกร้าวได้ ในยุคหนึ่งบังโคลนได้กลายเป็นประดับยนต์แต่งรถไปด้วย โดยเฉพาะรถบรรทุกหรือรถปิกอัพทำเป็นรูปภาพตามความชอบเลยครับ ในปัจจุบันรถยนต์ส่วนใหญ่ได้ออกแบบมาให้ซุ้มล้อมีลักษณะที่ช่วยป้องกันการกระเด็นได้ มีรูปแบบของบังโคลนอยู่ในตัว ไม่ใช่เป็นชิ้นส่วนที่ติดประกอบเข้าไป แต่รถบางคันก็ยังต้องการบังโคลนที่เป็นแผ่นมาติดต่างหาก ตอนหน้ามาลงรายละเอียดกัน สวัสดีครับ